สบายดีพี่น้อง ลงมาเถียงนาน้อยอีกเลยเด้อ เถียงนาน้อยนางหล้า เอาอบแบ้มาให้เพิ่นกิน นี่เด้อ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มากับนางลุง
แม่เธอ
เอาอบแบ้มาให้เพิ่นกิน แล้วก็ซื้อลำไย แล้วก็องุ่น
เท่าไรละแม่ เดี๋ยวนี้แม่
องุ่น 20 พัน ลำไย 10 พัน แบ่งอบแบ้มาให้เพิ่นกิน มา มา มากินอบแบ้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงมื้อนี้กะคุณแม่กะเอาอบแบ้มาสู่ลูกกินในมื้อนี้ค่ะ มากับหลานลุง
หมดแล้วบัดนี้ ซ้ำพอดีหมดมื้อนี้แบ้
เบิดกูโตเลยบ่แม่
บ่แล้ว โตแล้วก็แม่ม่านให้ทะเบิ้นเลี้ยงอยู่เฮือนน่ะ
เออ
แม่กับลูก มันมานแม่นมาน
เอา เอฟซีที่ฮักทุกคนเนาะ ทั้งไทยและลาวต่างประเทศ เอามากินนำกันเด้อจ้า กินปิ้งแบ้นี่ โอ้ย
เปื่อยคักคือหยังนี่
คักมันยังเลยนี่ โอ้
อบจนเปื่อย
ลำไยคือมาจืดจืด
เป็นอะไรบ่แซ่บบ่ จืดซื่นแท้บ่ซั่น นั่งดีๆ หนึ่งก็สบาย
มันบ่หวาน
สบายดีพี่น้อง กินองุ่นนี่เด้ องุ่นไร้เม็ด
หมากนี่ยังไข่เนี่ย
ลำไยหมากหวาน หมากหวานนั่นแหละ
หน่วยใหญ่เนาะแม่เนาะ
เด้ก็ดีกว่า
มันนวลหลายเนาะ
มันนวลหลาย พวกนั้นก็บ่ลงมาบอกให้ไปกินอบแบ้เด้อว่ะ
กินเห็ดเปียก
ตัดไม้เซยอยู่ยาได้ นางคิงบ่อยากมา ฮ้อนแดด
<laughs>
กันดำ
เป็นผิวเพิ่นบ่งามลูกสาวข่อย โอ้ย
ไปบ่ไปลิ้นนำแม่เจ้า เฮ็ดเซยอยู่บ่ปาก
<laughs> กันจะมา
คือสิบ่มาแล้วค่ะ มาในนั้น
เอาแมงน้อยนอนบ่ลูก
นวลใหญ่ๆ นะ
มันหลาย
หมากใหญ่ นวลใหญ่ๆ
น้องนอนบ่ตอนจะมา เดี๋ยวมาลิ้นคนๆ
บ่ได้รับ องุ่นส้มสุก
คักอีนี่เปื่อยคักอีแม่
โอ้ย เปื่อยคักคือหยังนี่ ข่อยอยากเลย ข่อยหอมหอมอบแบน กินแล้วข่อยวินหัว ข่อยความดัน
ลูกมันก็พริกเนาะแม่เนาะ
พิษ พิษแฮงกว่าหมู่เลยแบ้นี่ กว่าฮอดซี้นงัวพุ้น อด
เจ้านี่ร้อยกินไม่ทำมอน
มันเอาไว้ก็สิร้อยยิบอยู่หั่นน่ะ บ่ได้ก็ไปให้ได้หมดใช่ปะ บ่ได้จักมาพี่หมดเลย
เบิ่งเด้อค่ะ ขึ้นบ่ค่ะ
บ่
ไม่อยากบ่ มันกิน
อยากเขาก็มากินอยู่เฮือนข่อยพุ้น กินเฮือนตาอ้นพุ้น ตาเบิ้น ก็ตัดใหม่ ตับบ่นี่ ปอด
ตับ
แซ่บ
มันพี่ก็อยู่เฮือนมามันยังลงมา
หวานอยู่ได้หมากมันก็ได้
จืดบางอัน
ปัดลงมันเผาถ่านหมด มันไว้มันหก
เอา
ไม่ตึบ
แหน่หำเตา
ไม่มางอมาแง้วมันเผาถ่านมันละคักแท้
สองเตาสิสองเตาฮะน่ะ
ดังคักแท้ได้ไหมมาแง้ว
มันกันเอาไปยังพึ่งนะ
เอาบ่ เพิ่นเฮ็ดเจ้าหยังเจ้าผีบ่จังนิด
เจ้าขี้แกะเจ้าขี้เลื่อย
เจ้าขี้เลื่อย
3-4 มื้อค่ะ
เพื่อนเพิ่นยังเฮ็ดเพิ่นไม่เจออยู่บ่
แล้วทำไอ้มื้อแล้ว
ก้มได้กว่าเป็นนม
มื้อได้เราอยากได้คนช่วยจังให้มาหำไปช่วย ช่วยแบบว่าคัดนะแม่คัดพวกบ้านนะ พวกบ้านพวกยังค่ะ ทำมาแบบเป็นมันเป็นมันหาแม่ มันจึงไปเห็ดน้ำตาแหล่น้ำ ถ้ามันอยู่ปกติมันไปพุ่นไปพี่
มีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดแต่เพิ่นมีเวียกให้เฮ็ด
จะให้เขาเห็ดน้ำตาแหล่นั่นช่วยไปลูกมือเรา มือได้เขาสร้างบ้านประตูลายแต่มันต้องได้ใส่คัดเลยคัดก็ต้องใส่ไฟฟ้าคัดมันง่ายๆหนึ่งแจ๊ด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  ก็ออกกิกลักออกอ่ะ มันยาก
ไก่ขึ้นไปไข่อยู่โคคามบ่ค่ะ
เข้ากัน
มันบินขึ้นไปไข่สูงสินะ
ไข่ มันได้ลูกมันลูกมันตาย ต้องเคลียร์
มันก็โซ่ไก่มันหมดละ
ลูกเพิ่นยังเหลืออยู่สี่โตนี่นางนี่ค่ะ ไอ้นั่น งูมากิน ตัวไรเนี่ยงู หนู หนูใหญ่หันแม่ งูเห่า
อยู่ในป่านี่นะมีงูมีเห็นนะกินไก่
ใช่ครับมันบ่ได้ค่อยไปพาลูกไป
เห็นจนพ้น
แม่นึ่งอ่ะ
มากินไก่
ยังเหลือลูกตัวเดียวขอล้อ ตีนปตีนลูกกุดเพราะว่าเพิ่นแล่นเข้ากองไฟ ก็มันไม่ได้ตาย มันจะขึ้นน้ำแม่แม่มาขึ้นนอนก่อนแม่เอาจะเราไปฟัง
อืม
เที่ยวตกแต่น้ำอันน้ำมันสมุนไพรเขาแหละนะลูกเพิ่นน่ะก็ตายอ่ะไปงอยฮะ น้ำหอดเด้ นี่แหละจ้ะ ของกันมันถ้าเตรียมว่าสิบินนั่นใส่ต้นบางยมอะไรขึ้นไปหาแม่นะแม่เพิ่นบ่ลงมาลูก เลยก็ได้เรือลูกคอหลอตัวเดียวน่ะเพิ่นนั่งแม่ตัวน่ะ
สมบ่
มันก็แซ่บอยู่ลูก มันก็แซ่บนี่แหละแซ่บเด้อ
สมสมมันหวาน
ป้าว่าแซ่บอยู่ได
แซ่บอยู่สมสมมันหวาน
เนาะมันแซ่บได้ตัวน้อยนะแม่
อืม มันบ่มีในกินเลย
มันบ่หวานเลย
โล80,000บางคนแพงนะ
ตกทางเฮาเนี่ยมันค่อยๆเนาะนาน ก็คืออื่นแห้ง ขึ้นมืดมา
ฝนตกบ่ได้แทงปลาบ่
มัน
ก้านปลาน่ะฝนตกลิ้นก้านปลาแทงปลานั่นตรงหน้าบ่มีบ่ไปเยือง
มีทำฝนตกมาแห้งกับน้ำมันขุ่น
องุ่นหมากใหญ่
บ่เห็นมันต้องถ่ายน้ำใจ
หมากใหญ่คือผสม
มันจะตก โอ้ยแซ่บเลยดิมาประมาณ
บ่สุกมาแล้วบ่ เขายังมันมาบ่
ต้องปีมาบ่เทื่อหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
มาสิบ่
เดือนหนึ่งเขาให้มาพักอาทิตย์หนึ่ง
ลูกธิดาแล้วแม่
เดี๋ยวว่าไปทางใดคอยให้ พาเมื่อย
จะเผาเห็ดเวียกเขา เขากินข้าวซ้ายเลยนะแม่เอามา
เอากินข้าวของช่วยเนี่ยบ่กินข้าวกับหยัง
นั่น อันนี้เอายังมา
เดี๋ยวก้มเห็นบ่ กล้องเห็น
นั่น
นางเชิงๆ มีสัญญาณ
ทันมือจะได้ยุ่งแล้ว นะฮะ
ข้าว
เอาสิ เฮินนะ เอาติ๊บเข่าตัวใหญ่อยู่เฮือนน่ะได้มาใส่
เพิ่นบอกเพิ่นดูให้อันนี้มันซื้อที่เขานะมาเขาจะไปตลาดดู
ก็ให้ชาวนิดเจ้าซื้อให้นะกว่าติ๊บเข่าหาสิบปลายพัน
เพิ่นน่ะลืมอยู่ตลอดเขาบอกนะ
ติ๊บเข่าใส่เข่ากับบ่มี โพด เขาซื้อให้
ขี่ลงมาแหละ
คลิปแล้ว
ยัง ใกล้แล้ว โอเค
อ่ะ คลิปนี้กับแม่หมอนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า
บายพี่น้อง
บาย